ฉัน คือทุกสิ่ง คือผู้หญิงที่เป็นที่สุดเสมอมา แม่เข้มแข็งแม่จะเหนื่อยล้า แม่จะ รักแม่ แค่มือนั้น แต่ต้องหน้าผากก็แทนความรักที่แสนใหญ่ไม่พันแพ้ ไม่มีใครแล้วจะมีรักแท้ เหมือนแม่ แม่ของเรา อะไรต่อ
ใครไม่กินอะไรนะ
ใครไม่กินไม่นอนเมื่อเราตัวร้อนเป็นไข้ ใจเขาร้อนกว่าไฟ ต้องร้อยเท่า วันที่เรามีน้ำตาก็ใครที่เจ็บกว่าเราแต่เขา คนเดียวจะคอยปลอบใจ แม่จ๋าลูกขอโทษเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่จ๋า ลูกขอโทษ ที่เคยทำให้แม่ต้องโกรธต้องเสียใจ มือ